หนึ่งวิธีสร้างลูกเป็นคนเก่งแบบฟรีๆ โดยไม่ต้องลงทุน คุณพ่อคุณแม่สามารถทำได้เองโดยที่ไม่เสียเงินสักบาทเลยค่ะ มันง่ายมากเลยที่จะชม หรือมันยากมากเลยสำหรับพ่อแม่บางคน เพราะมีแต่คำตำหนิค่ะ พ่อแม่หลายคนนะคะไปสนใจเรื่องของลูกทำอะไรไม่ดีแล้วก็อยากจะตำหนิสั่งสอนตักเตือน แต่รู้อะไรไหมคะว่าการชื่นชมอะค่ะ เป็นเคล็ดลับง่ายๆ แล้วก็ทำได้อย่างไม่ต้องใช้เงินอะไรเลย ก็สามารถทำให้ลูกเป็นคนเก่งได้ เป็นคนเก่งได้ยังไง เรามาฟังเรื่องที่แม่ส้มจะเล่าให้ฟังนะคะ เห็นลูกไม่เก่งอะไร มีวิชาไหนที่ด้อย เราก็รู้สึกมีความกังวลนะ ว่าลูกจะไม่ทันเพื่อน ก็ส่งลูกไปเรียนอะไรที่มันแบบลูกไม่ได้ชอบ แล้วก็อะไรที่ลูกยังคะแนนไม่ดีก็ส่งลูกไปเรียน แต่เนี่ยแหละค่ะ ทำให้พ่อแม่คิดว่าลูกอ่ะไม่เก่งและลูกอ่ะก็คิด คิดตามพ่อแม่เหมือนกันว่าเขาอ่ะก็ไม่มีอะไรที่ดีหรือว่าไม่มีอะไรที่เก่ง แต่กลับกันค่ะ หลายๆงานวิจัยนะคะบอกว่าการส่งเสริมในข้อดีของลูก ว่าถ้าเขาเก่งอะไร เขาเก่งดนตรี เขาเก่งกีฬา คุณพ่อคุณแม่ลองส่งเสริมสิ่งนั้นอ่ะให้มันสุดทางดู แล้วมาดูซิว่าลูกของเราอ่ะทำได้ดีจริงๆ แล้วก็ชื่นชมเขาพร้อมกันด้วย เขาก็จะยิ่งมีความมั่นใจในตัวเอง แล้วในอนาคตต่อไปเขาทำอะไร เขาก็จะเอาความมั่นใจนี้แหละไปทำจนกระทั่งทำให้มันสำเร็จได้ด้วยตัวของเขาเองค่ะ ฝากไว้นะคะสำหรับการเลี้ยงลูกนะคะของแต่ละบ้าน เด็กแต่ละคนมีนิสัยพื้นฐานไม่เหมือนกัน ไม่มีตำราเล่มไหนที่จะบอกได้ว่าลูกของคุณควรจะทำยังไง ไม่มีคู่มือสำหรับการเลี้ยงเด็กที่ดีที่สุด มีแต่การไปปรับใช้ของพ่อแม่นะคะ ให้ลูกได้เป็นคนดีคนเก่งในแบบฉบับของตัวเองค่ะ